สวัสดีค่ะพบกับพี่เจี๊ยบเจี๊ยบแพรเดลี่กันอีกแล้วนะคะ เจอกันกับเจ๊กันอีกแล้วในช่องเจี๊ยบแพรเดลี่นะ คลิปนี้จะกลับมาเมาส์มอยถึงสกินแคร์สองตัวที่เราจะมา battle กันว่าเจ๊ถ้าซื้อตัวนี้มาตัวนี้ต้องซื้อไหม เจ๊ถ้าซื้อตัวนี้มาตัวนี้ต้องซื้อไหมนะ เจ๊ก็จะมามอยให้ฟังว่าหลังจากที่เจ๊ใช้ตะบี้ตะบันมาแล้ว เจ๊รู้สึกยังไง ขวดไหนที่จะถูกใจเจ๊ขวดไหนที่จะแบบเออหยุดไว้ก่อนชะลอไว้ก่อนอย่าเพิ่งซื้ออะไรเงี้ย ขวดไหนที่จะได้ไปต่อ ขวดไหนที่จะแบบเออมาไปรับชมกันดีกว่าในช่องเจี๊ยบแพรเดลี่นะคะ ก่อนไปอย่าลืมกด subscribe กดติดตามเจ๊ด้วย เป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปดีๆมาให้ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะฝากรับชมได้เลย ร้อนมาก <laughs> ขึ้นไปอัดคลิปบนห้องไม่ได้ ก็ต้องมาเมาท์มอยตรงนี้แหละ เอาละค่ะ จะเป็นตัวไหนไม่ได้นะ ก็จะเป็นสองตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็น LANCOME LANCOME กับ GUERLAIN ตัวนี้นะ ใครๆหลายคนเห็นที่เจ้เคยรีวิวไปแล้ว ก็จะรู้ว่าเจ้ใช้สองตัวเนี้ย คือไล่ๆไล่ๆกัน ไล่ๆกัน แล้วก็เอามารีวิวใกล้ๆกันนะ ก็เราจะมาดูดีกว่าว่าเจ้รู้สึกยังไงสำหรับใช้ไปแล้ว รู้สึกยังไงว่าตัวไหนควรจะโอเคมากกว่ากันนะ ตัวนี้จะเป็นตัว Guerlain Ivory Royal <laughs> คืออ่านไม่เคยออกสักที ตัวนี้จะเป็น Guerlain ที่ตัวที่มันข้างในจะเป็นเม็ดคล้ายๆไข่ปลา ไข่ปลาเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย พอบีบออกมากดออกมาแล้วมันจะเหมือนคล้ายๆทองคำ ตัวเนื้อทองคำเซรั่มทองคำอะไรเงี้ยที่มันอยู่ในในตัวเซรั่มอะนะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัว Water Oil นะ เป็นตัวเซรั่มที่เจ้ลองใช้มา ตัวนี้ซื้อมาในราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ก็ลองใช้จนเนี่ยจะหมดแล้ว คือพอใกล้จะหมดเนี่ยกดขึ้นมาขึ้นไม่ได้เลย เพราะว่าด้วยความที่มันจะหมดแล้วต้องเขย่าเขย่ามานิดนึงอะไรเงี้ย เหลือก้นขวดแค่ไม่กี่ลูกไม่กี่เดือนนะ ก็เหลือนิดเดียว แล้วก็จะบอกว่าความรู้สึกที่ใช้ใช้มานานพอสมควรขวดน้อยๆแค่เนี้ยใช้ได้นานอยู่นะ เกือบเดือนนึงนะที่เจ้ใช้นะ ก็รู้สึกได้เลยว่า เออ ผิวหน้าเจ้มีความที่แบบ เออ มันดูดีอ่ะ มัน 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 มันได้ถึงความตึง ความตึงผิว แล้วเนื้อเซรั่มนางค่อนข้างที่จะซึมซับ ซึมซาบเข้าไปกับผิวได้โอเค แล้วก็ความกระจ่างใสมันนางไม่ให้ความกระจ่างใสอะไรเลยนะ แต่ความให้ความนุ่ม ความนุ่มของผิว skin skin น่ะมีความแบบเออนุ่มตึงตัว ความเหี่ยวความหย่อนคล้อยไหม ตามอายุขัยมันก็ต้องมีการหย่อนคล้อยอยู่แล้ว แต่ถามว่ามันตึงตัวดีไหม เออผิวหน้ามันตึงตัวดีนะ รู้สึกว่าใช้แล้วโอเคดีอ่ะ เอออยากจะซื้อขวดใหม่อยู่เหมือนกัน แต่รู้สึกว่าราคามันค่อนข้างจะแอบแรงของตัว Guerlain ตัวนี้นะ เนื้อเซรั่มเซรั่มมีความกลิ่นหอม กลิ่นคล้ายๆน้ำผึ้งอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาผสมน้ำผึ้งลงไปหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าได้ feel ได้ feeling ของการตึงตัวดีมากนะจะบอกเลยว่าคลิปนี้ยังยังไม่อยากจะทำ เพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดทำไปแล้วเดี๋ยวคนก็จะมาเม้นอีกว่าไปอ่านผลิตภัณฑ์มาดีหรือยัง ศึกษา มาดีหรือยังว่าเขาใช้ยังไงบ้าง ก็บอกไปแล้วว่า ว่าเอาความรู้สึกที่เราใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันใช้แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย ถามว่ารู้ไหมก็ไม่ถึงกับกูรูจ๋า ไม่ถึงกับ expert จ๋า เชี่ยวชาญจ๋า ไม่ถึงกับแบบ เออ ห้องแลบมาวิจัยจ๋านะ ก็แบบ เออ มาเล่าให้ฟัง เม้าท์มอยให้ฟังนะ ต่อจากตัวของ Guerlain ก็จะเป็นตัวของ LANCOME นะที่เจ้ใช้มา เฮ้ยแก จะบอกเลย จะบอกว่าอะไร <laughs> ใช้มาแล้วรู้สึกว่า คือเจ้เป็นคนที่ใช้ LANCOME ต่อจาก Guerlain เลยนะ ต่อจาก Guerlain เลย LANCOME ใช้แล้วรู้สึกว่า โอ้ คุณพระ คือใช้เกือบจะหมดแล้ว ตัวนี้ เจ็ดมิลลิลิตร นะ เจ็ดมิลลิลิตร เจ้ซื้อมาในราคาแต่แต่เกือบ สามร้อย นี่เป็นตัว tester นะ ก็คือแบบเห็นคุณสู่ขวัญหรือ brand ambassador หลายคนเขารีวิวมากันมาค่อนข้างจะเยอะ ฉันก็เลยจะรู้สึกว่าอยากลองมากอะไรอย่างเงี้ย ด้วยสรรพคุณของนางด้วยอย่าง use use คำว่า use ที่เจ้เคยเล่าให้ฟังว่าคำว่า use เจ้ก็เลยสะกิดใจตรงนั้นก็เลยอ่ะมาลองใช้ดู พอลองใช้สักพักหนึ่ง คือที่ใช้เนี่ยสองตัว Guerlain กับ LANCOME เนี่ยเจ้ไม่ใช้ของ Estee เอ เอ็น อาร์ เลยนะ Estee Advanced Night Repair เลยนะ ใช้สองตัวนี้เพียวๆ แล้วเจ้รู้สึกเลยว่า โอ้ คุณพระ ตัวนี้ตอบโจทย์เจ้ได้มาก ก็คือให้ความพอเข้าไปกับหน้าเราให้ความมีความชุ่มชื่น ความตึงตัว ริ้วรอยลดไหมเจ้ ริ้วรอยไม่ได้ลด บอกแล้วว่าทุกคนบอกแล้วว่าริ้วรอย โบท็อกเท่านั้นที่ช่วยได้ ฟิลเลอร์เท่านั้นที่ช่วยได้ ฉีดยาโบท็อกเท่านั้นที่ทำให้ผิวหน้ามันตึงตัว ริ้วรอยตีนแปะตีนกาคุณลดหายไปได้ ช่วยได้เท่านั้น แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันช่วยให้การริ้วรอยที่จะมาถึงเราเนี่ยมันช้าขึ้น มันไม่ได้มาเร็ว มันขับรถกว่าจะถึงเราเนี่ยนานมากยิ่งขึ้นกว่าจะมาถึงอะไรเงี้ย แต่ที่เห็นเห็นก็คือเจ๊รู้สึกได้ว่าความนุ่ม ความนุ่มของผิวอะ เออ มันนุ่มนุ่มเหมือนผิวก้นเด็ก นุ่มเหมือนผิวแบบหน้าเด็ก นุ่มเหมือนผิวเด็ก นุ่มเหมือน เออ นุ่มมาก บอกเลยว่านุ่ม รู้สึกว่านุ่ม ตอบโจทย์เจ้ได้มาก เรื่องผิวกระจ่างใสไหม ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ความนุ่มของผิว การแบบสมานผิว คอลลาเจนในผิวมันเติมเต็มมากยิ่งขึ้นเนี่ย โอเคได้นะคะ ก็ให้เลือกระหว่างตัว Guerlain กับตัว LANCOME เจเจ้เลือกตัวไหน เจ้บอกลงมาเลยนะคะ ตัว Guerlain ถ้าคะแนนเต็มห้า เจ้ให้ สี่จุดเจ็ด เดี๋ยวนะ เจ้ขออนุญาตให้หอมแดงเขาผ่านไปก่อนนะ เดี๋ยวเจ้ค่อยพูด คะแนนเต็มห้า เจ้ให้ Guerlain สี่จุดเจ็ด ละกัน เพราะว่าเจ้หักอะไรไป ศูนย์จุดสาม เจ้รู้สึกว่าราคานางค่อนข้างจะแรง ราคานางค่อนข้างที่แตะต้องยากนิดนึง แต่ถามว่าคุณสมบัติของนางเนี่ยเพียบพร้อมไหม เต็งมง <laughs> ถามว่าเต็งมงไหมเต็ง ตัวนี้เต็งมงเหมือนกันนะ ให้ถ้าเกิดเข้ารอบ final นะ เจ้คัดให้เป็นคนแรกเลย เข้านะ GUERLAIN ตัวนี้ โอเคได้ LANCOME เจ้ให้คะแนนเท่าไหร่ ตัว LANCOME คะแนนเต็มห้า เจ้ให้ สี่จุดเจ็ด เท่ากับ GUERLAIN นะคะ เพราะว่าเจ้รู้สึกว่านางราคาแตะต้องได้ นางราคาเอื้อมถึง เจ้หักไปตรงไหน ศูนย์จุดสาม เจ้หักตัว dropper คือเจ้ตัว tester ตัวเนี้ย เจ้ไม่ชอบตัว dropper ของนางนะ เออ อันนี้หักเฉพาะตรงนี้นะ แต่ถ้าเกิดไปซื้อขวดใหญ่น่าจะไม่มี dropper หรอก ก็คงจะไม่หัก คือชอบ ชอบตัว LANCOME นะ อันนี้ความรู้สึกของใคร ความรู้สึกของท่านไม่เหมือนกันนะ บอกแล้วนะว่าเจ้หักตัว dropper เจ้ชอบใช้ตัวที่ packaging มันเป็นตัวกดๆมากกว่านะ ตัว dropper ค่อนข้างที่จะแบบ เออ ใช้ยากนิดนึง ก็เลยไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ย ถามว่าให้เลือกเลย เลือกเลย เจ้เลือกตัวไหน ตอนเนี้ยความรู้สึกเจ้ เจ้เลือกตัวนี้นะคะ เลือกของตัว LANCOME บอกไปแล้วว่าทำไมถึงเลือก เพราะว่าด้วยปัจเจกปัจจัยของนางแล้ว ปัจเจกปัจจัยของนาง นางราคาสามารถแตะต้องได้ เอื้อมถึงได้ แล้วก็ไม่แรงไม่จน ไม่แรงสูงจนเกินไป แล้วก็คุณสมบัติของนางตอบโจทย์เจ้ได้ ตอบโจทย์ในวัย สี่สิบ อัพๆของเจ้ได้นะคะ น้องๆคนไหนที่ไม่มี budget ไม่เยอะไม่สูงไม่เท่าไหร่ เลือก LANCOME เจ้เชียร์ LANCOME นะ ถ้าเกิดเทียบกับตัว GUERLAIN แล้ว เดี๋ยวจะมีคนมาด่าเจ้อีกว่า คุณคะ คุณศึกษาผลิตภัณฑ์หรือยังว่าเขาใช้เหมือนกันไหม ตัวสองตัวเนี้ยใช้เหมือนกันหรือเปล่า ก็ใช่ ถ้าถามว่าคุณสมบัติที่ดีที่สุดของ GUERLAIN ก็คือ อยากจะให้หน้ากระชุ่มกระชับ หน้าลดเลือนริ้วรอย หน้าเติมเต็มผิว ช่วยเติมเต็มเรื่องริ้วรอย ช่วยเติมเต็มเรื่องอายุคงอายุไข หน้าเติมเต็มหน้าเต่งตึงอะไรเงี้ย ถ้ามีปัจเจกปัจจัย ถ้ามี budget เยอะ เลือกตัว GUERLAIN SERUM ไปเลยนะคะ นางก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่ถ้ามี budget ไม่เยอะ ไม่เพียงพอ เจแนะนำ LANCOME จริง LANCOME บอกเลยว่าโอเคได้นะคะ ก็อ่ะเป็น guideline เอานะ ลองไปเล่นลองไปดูกันตามกันดูนะคะ ความรู้สึกของใครความรู้สึกของท่านไม่เหมือนกันนะ เลือกมันให้เลือกครีมแต่ละตัวให้เข้ากับใบหน้าละกัน ถ้าคนไหนอยากจะให้เรื่องอ่ามันลดรอยหมองโค้งหมองคล้ำ ช่วยเรื่องริ้วรอย ช่วยเรื่องหน้ากระจ่างใส ช่วยเรื่องริ้วรอยกระ ช่วยเรื่องอะไร ก็ไปดูรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์กันเอานะ ก็เจ๊ก็มา guideline แค่นี้ให้ฟังพอคร่าวๆนะคะ ก็หวังว่าคงจะชอบคงจะถูกใจกันนะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เจ๊อาจจะไม่ใช่กูรูจ๋า อาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญจ๋านะคะ เพียงแต่เจ๊รู้สึกว่าเจ๊ใช้แล้ว เจ๊รู้สึกอยากจะมาเมาท์มอยให้ฟัง อยากจะมาบอกให้ฟังว่าตัวเนี้ยเจ๊ใช้แล้วรู้สึกดี ตัวเนี้ยถ้าเกิด budget พอก็ซื้อตามเจ๊ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็หวังว่าคงจะชอบกันแหละนะคะ ลองไป ลองไปเล่น tester กันก่อนนะทุกคน ถ้าลอง tester เสร็จแล้ว รู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่าใช่ก็ค่อยไปสอยตัวจริงมานะคะ ตอนนี้เจ๊คงจะไปสอยตัว LANCOME ตัวจริงมานะคะ ใครมีร้านแนะนำบอกเจ๊ด้วย <laughs> ใครมีร้านที่เป็นขวด LANCOME แนะนำขวดใหญ่บอกเจ๊ด้วยที่ราคาค่อนข้างจะดีบอกเจ๊ด้วยนะคะ อ่ะ เมาท์มอยคร่าวๆแค่นี้นะคะ คลิปหน้าจะเป็นสกินแคร์ตัวไหนอย่าลืมกด subscribe เจ๊ด้วย ตอนนี้เจ๊มีสกินแคร์เยอะมากที่จะมาเมาท์มอยให้ฟังนะคะ จะบอกว่าช่วงนี้หน้าเจ๊เริ่มดีขึ้นมาก แล้วก็อยากจะเมาท์มอยทุกคนฟังมากนะคะ อย่าลืมติดตามเจ๊ด้วย อย่าลืมกด subscribe ให้เจ๊ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปดีๆมาให้ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ คลิปนี้เจ๊ไปละ บ๊ายบาย สุขภาพกันด้วยทุกคน อากาศค่อนข้างจะร้อนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ